นี่ค่ะ
อ่าหนูท่องกอไก่
เจ้าดูไก่ค่ะ
อ่าโอเคเอามาท่องกอไก่กอเอ๋ยอะไร
อ่ะ ก็ไก่
ขอไข่อ่ะ นี่ก่อนขอไข่ก่อนเกณฑ์นี่ขอไข่อะไร
ขอขาอยู่อยู่แล้ว
ขอขวดล่ะ
ของขอทเรา
ขอควายอ่ะ
ไฟไฟเอานะ
ขอคนอ่ะ
ขาคนที่เขา
ขอละครังอ่ะ
ขา
อ้าวข้างขออ่าไหนดูดิ
มามู
งองูใจ
ไป
กล้า
ว่า
จอจานอ่ะ
จอจำชายดี
ชอชิงอ่ะ
โชชิงจียัง
ชอช้างอ่ะ
เชชังวิ่งเห
ซอโซ่อ่ะ
ชาโชลาชิ
ชอบกระเชอ
เชคู่กัน
เอาคู่กันเลยเหรอเก่งนะวะ คู่กันยอหญิงอ่ะ
ยอหญิงขอพา
ชอชดา
เสกับ
ตอมันตัก
จอจะหุน
ขุนอะไรขุนหาร
หน
ทอสันฐาน
หัวหยอ
ข้ามาลองทอน้ำมันโทอ่ะ
น้าขาว
ทอมันเท่า
กินร่อง
เดินย่องอ่ะ นอนเนนอ่ะ
นอนยังมาบง
ดอเด็กอ่ะ
เนีย
ต้องนิมนต์
ที่บน
ต่อเต่า
จอจากหลังตุง
ทอถุงอ่ะ
สาชุงเบก่อน
ทอทหาร
ถึงอ่อยก่อน
ทอธง
ถึงเสียงนี้บอล
โอ้นิยมเหรอ นอนหนูอ่ะ
นอนหนูผ่าไฟ
บอใบไม้
เอาไม้ทับผม
ปอปลา
ปอปลากาวกลม
ว้าวหอพึ่งอ่ะ
พอพี่พามือ
ฝอฝา
เพื่อฉันเจอ
<laughs> พอพานอ่ะ
เพื่อ
ตั้งค่ะเก่งอ่ะ โอเคโอเคค่ะวางวางวางพอพานวางตั้งละพอฟันอ่ะ
พอพา
สะอาดจังพอสำเภา
กลาง พอไฟ ที่เธอคนนี
เออโอเคโอเคพ้อพอสำเภา
นี่นี่นี่
โอเคพอฟันสะอาดจังพอสำเภาอ่ะ
จน
พอสำเภากลางใบ
เธออะไร
มอมา
มอไม้ที่หัก
ยอยักษ์อ่ะ
ดอละแค่ไหล
รอเรือ
ดอแล้วพอปา
ว้ารอลิงอ่ะ
ดอยิงก่อใหญ่
<laughs> เกาะเกาะไหลเกาะไหลไหนดูดิลอลิงแล้วอะไรวอแหวนอ่ะ
บอเป็นพอวา
ลองวอแหวนลงยา
ดอลา
สอสารา
เสียงเล็บหนาว
สอเริ่มเป็นสีอ่ะ
ถีหนวดหนาว
สอเสือล่ะ
สอเสียเคยอารมณ์
นหอหีบ
ไปสิไป ไปเสียว่าชีวิตตัวเรา
โอเค เดี๋ยวเราบายสีนะหอหีบอะไร
ควายฟ้าผ้า
รอจุฬา
ตกแล้วอร่อย
โอ้เท้าพยองอ่ะไหนดูเอาอ่างนี่ เอาอ่างอะไร
เราอาจเดินลังนะคู่ตาโต
โอเคเยี่ยมเนี่ยเยี่ยมเนี่ย
อืม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ